สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยจิตรกรบุษบาแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ตรงกับฉบับประจำวันพุธที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ จิตรกรพาดหัวอย่างนี้ครับว่าจิ๊กซอว์การเมืองเรื่องม็อบ กับก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทย หมายความว่ายังไง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เป้าหมายแลนสไลด์ของนักโทษหนีคุกกับพรรคการเมืองในอานัตเนี่ยอาจจะสะดุดหยุดลงได้ง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่ามีการหยิบเอาจิ๊กซอว์ทางการเมืองในยามนี้ขึ้นมาพิจารณากัน ประการที่หนึ่งครับ แลมโบ้อีสานได้ชักนำลูกน้องเก่าของทักษิณเนี่ยมาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสในภาคอีสาน ในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งมีการชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีรัฐมนตรีอีกหลายคนด้วยกัน ขณะที่อีกหลายคนเนี่ย เริ่มตีจากจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็ไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยกับพรรคไทยสร้างไทยมาเป็นระยะระยะแล้วนี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ เรื่องที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรซึ่งมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย เคยเอ่ยปากเอาไว้ว่าทักษิณจะกลับมาเลี้ยงหลาน เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องร้องเรียนให้หน่วยงานที่มีอำนาจเนี่ยพิจารณาว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับ ทำให้ประเด็นนี้ต้องสะดุดหยุดลงเอาออกมาขายเอาออกมาหากินเอาออกมาจูงใจคนรักทักษิณแบบโฉงฉางอย่างเดิมเนี่ยทำไม่ได้ครับ ประการที่สามครับ การเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์เมื่อบวกกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและการออกมาเปิดโปงพฤติกรรมของทักษิณชินวัตรซึ่งเปิดโปงโดยนายจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย ปรากฏว่ายึดพื้นที่ข่าวการเมืองไปแทบไม่เหลือให้อุ๊งอิ๊งกับทักษิณได้โจมตีรัฐบาลเลยนะครับ และชวนให้คิดครับ ว่าเป็นการทำงานแบบร่วมกันเดินแยกกันตีใช่หรือเปล่า นี่เป็นประการที่สาม ประการที่สี่ครับ ที่น่าสนใจล่าสุดเนี่ยคือการเปิดเกมเพื่อชิงมวลชนชิงคะแนนจากพรรคเพื่อไทยของพรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นที่จับตามองกันนะครับว่าผู้ต้องหาสองคน ที่ประกาศถอนประกันตัวเองจะได้กลับเข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็เปิดยุทธการอดข้าวพร้อมกับเรียกร้อง ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยใส่ช้างศึกออกมาหาพื้นที่ข่าว เล่นบทพรรคการเมืองที่รักสิทธิเสรีภาพขึ้นมาอย่างฉับไวธนาธรกับพันนิกาแห่งคณะก้าวหน้าเนี่ยก็ออกมาช่วยดึงพื้นที่ข่าว จากนั้นมวลชนก็บุกเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยเพื่อถามหาจุดยืนในเรื่องที่พวกเขาเรียกร้องทันทีนี่เป็นประการที่สี่ ประการที่ห้าครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ นายทักษิณชินวัตร ซึ่งเคยเป็นคนไทย ปัจจุบันนี้เป็นนักโทษหนีคุก แล้วเปลี่ยนสัญชาติไปเป็นมอนเตนิโกรใช้ชื่อว่า โทนี่บูซัมได้โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าอย่างนี้ บอกว่าวันนี้ผมได้ทราบข่าวว่าคุณไพโรจน์โชติศรีพันพรซึ่งเข้าร่วมกิจกรรมยืนหยุดขัง กับกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ย ได้หมดสติแล้วก็เสียชีวิตลง ผมต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณไพโรจน์ต่อการสูญเสียในครั้งนี้ด้วย ขณะเดียวกันเนี่ยผมทราบมาว่าทางกลุ่มทะลุวัง จะไปทวงให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับมาตราหนึ่งร้อยสิบหก ผมขอเสนอผู้บริหารพรรค ให้เชิญชวนกลุ่มน้องๆเนี่ยไปที่ห้องสมุดของพรรคเพื่อไทย เพื่อเข้าใจประวัติศาสตร์การต่อสู้ของพรรค ตั้งแต่ตอนเป็นไทยรักไทย ผมได้พูดเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองหลายครั้งแล้วนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่การบังคับใช้ที่ขาดหลักนิติธรรม เลยทำให้ไประคายเจ้านายผมมั่นใจว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะไม่มีเหตุการณ์แบบทุกวันนี้จนแทบจะไม่รู้สึกว่ากฎหมายเนี่ยเป็นปัญหา การแก้ปัญหาด้วยการบริหารด้วยหลักนิติธรรมที่เป็นสากล จะง่ายและรวดเร็วกว่าการแก้กฎหมายเยอะ อย่าทะลุวังเลยครับ ไปทะลุทำเนียบดีกว่าครับเพื่อหลักนิติธรรมสากลจะได้กลับคืนสู่ประเทศไทยพร้อมกับการมองเห็นอนาคตของลูกหลาน อย่าปล่อยให้เขาพลิกโฉมประเทศไทยอีกสองปีต่อไปเลยครับ ที่ผ่านมาแปดปีนี้ก็พลิกคว่ำก็หายใจกันไม่ออกเต็มไปด้วยหนี้พลิกหงายก็ถูกข่มขืนโดยนักคอร์รัปชันทุนต่างชาติและธุรกิจสีเทาแล้ว ประการที่หกครับ ต่อมาวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ คณะที่อ้างตัวเองว่าเป็นคณะราษฎรยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ได้เดินทางไปยังที่ทำการของพรรคเพื่อไทย เพื่อไปยื่นข้อเรียกร้องพร้อมกับสอบถามความชัดเจนในแนวทางการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยสิบหกย้ำว่าแก้ไขมาตรานะครับ โดยได้อ่านแถลงการบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการอย่างไร และเรียกร้องไปยังแพทองธารชินวัตรรวมไปถึงนายทักษิณชินวัตรรวมไปถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ตกเป็นเหยื่อในคดีทางศาลจะดำเนินการอย่างไร ซึ่งก่อนหน้านี้ทางกลุ่มเคลื่อนไหวลงชื่อมีคนไปลงชื่อจำนวน สามแสน รายชื่อด้วยกัน โดยเป็นการลงชื่อเพื่อสนับสนุนข้อเรียกร้องสามข้อด้วยกันคือให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ศาลต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพในการแสดงออก ต้องเป็นอิสระปราศจากอำนาจนำและผู้บริหารศาลต้องไม่แทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดี ปล่อยนักโทษการเมืองทุกคนที่ถูกคุมขัง ผลักดันต่อศาลอาญาให้มีการปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองโดยไม่มีเงื่อนไขให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ สองพัน ห้าร้อยหกสิบ และก็ให้พรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยเสนอแนวนโยบายเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน โดยการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และกฎหมายที่จำกัดสิทธิและเสรีภาพในการรวมกลุ่มการแสดงความคิดเห็นและการชุมนุมหรือการแสดงออกทางการเมือง เพื่อคืนความยุติธรรมแล้วนำผู้ลี้ภัยทางการเมือง กลับมายังประเทศไทย เนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มทะลุวังได้ขึ้นปราศัยนะครับ เธอบอกว่าคาดหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรกับข้อเรียกร้องสามข้อนี้ แล้วก็ได้ออกแถลงการในเรื่องดังกล่าวให้ชัดเจนขอให้ยืนเคียงข้างกับประชาชนและเยาวชนและจะเดินทางไปได้ทุกๆพรรคเพื่อสอบถามความชัดเจนในเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบหกและมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สมยศพฤกษาเกษมสุขซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ขึ้นปราศัยตอนหนึ่งนะครับบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าอยากจะพูดกับแกนนำของพรรคเพื่อไทย ที่ผ่านมาในเหตุการณ์สำคัญต่างๆพรรคเพื่อไทยไม่แตะต้องหรือแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยเหตุผลอะไร ทำความผิดหวังมายังประชาชนที่ต่อสู้กับการรัฐประหารอยากจะมาถามผู้ที่เคยได้ดิบได้ดีที่อยู่ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อเดือนตุลาคมว่าจะดำเนินการอย่างไร เช่นหมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชขอให้พรรคเพื่อไทยนึกถึงคนที่ลี้ภัยไม่ใช่แค่นายทักษิณไม่ใช่แค่นางสาวยิ่งลักษณ์เท่านั้น แต่มีอีกเป็นร้อยคนซึ่งหากแพทองธารไม่กล้าที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเส้นทางแลนสไลด์หรือการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็จะไร้ความหมาย อยากให้กล้าหาญปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมด้วย นี่เป็นคำพูดของสมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแกนนำพรรคเพื่อไทยเช่นประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาเลขาธิการพรรค เช่นจตุรนต์ฉายแสง เช่นภูมิธรรมเวชยชัยเช่นพรหมินทร์เลิศสุริเดชแกนนำพรรคและก็กลุ่มคนเดือนตุลารวมทั้งชูศักดิ์สิรินิลประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรค ทั้งหมดนี้ได้ออกมารับฟังข้อเรียกร้องและก็รับหนังสือซึ่งกลุ่มดังกล่าวมายื่นพร้อมกับเชิญตัวแทนของกลุ่มเนี่ยเข้าไปพูดคุยในที่ทำการของพรรคเพื่อหาข้อสรุป ประการที่เจ็ดครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับภูมิธรรมเวชยชัยกับชูศักดิ์สิรินิล พร้อมกับประเสริฐจันทรรวงทองได้ร่วมกันแถลงภายหลังจากการหารือโดยประเสริฐเนี่ยกล่าวว่าข้อเรียกร้องของเยาวชนที่มาเรียกร้องที่พรรคนั้น ข้อที่หนึ่งเราขอแสดงความเคารพในการตัดสินใจ ในความเสียสละในการต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวของตะวันหรือว่าทานตะวันตัวตุลานนท์ กับแบมหรือว่าอรวรรณผู้พงศ์ การถอนประกันตัวเองและการอดอาหารและน้ำของตะวันและแบม เรามีความห่วงใยในความปลอดภัยในชีวิตของน้องนักศึกษาทั้งสองคนนี้ซึ่งควรจะมีชีวิตเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวและชาติบ้านเมืองต่อไป มีข้อฝากว่าแพทย์ซึ่งมีหน้าที่ต้องรักษาผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะที่เสี่ยงอันตรายถึงชีวิต ถึงแม้ว่าจะขัดกับเจตนารมณ์และความยินยอมของผู้ป่วยตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม ตามข้อบังคับของแพทยสภาและพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแพทย์จะปล่อยให้ผู้ป่วยสิ้นชีวิตไปได้ต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเห็นว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยเฉพาะสิทธิในการประกันตัวย่อมได้รับความคุ้มครองเพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในกระบวนการยุติธรรม ทั้งของประเทศไทยแล้วก็นานาอารยประเทศ พรรคเพื่อไทยเห็นว่าการให้ประกันตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นนิสิตนักศึกษาเป็นเพียงผู้ที่เห็นต่างทางความคิดไม่ได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงใดๆควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนและสิทธิเสรีภาพเป็นหลัก ดังนั้นจึงถึงเวลาแล้วที่ควรจะต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ ดังเช่นที่พรรคเพื่อไทยได้เคยเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องของสิทธิในการประกันตัวจะต้องเป็นหลักการไม่ให้ประกันต้องเป็นข้อยกเว้น จะคุมขังผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยไว้เกินหนึ่งปีไม่ได้ และให้เพิ่มเติมสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเอาไว้ในรัฐธรรมนูญอย่างเร่งด่วน ซึ่งในชั้นนี้ เห็นว่าการที่ศาลไม่ให้ประกันตนโดยเหตุผลที่ไม่สอดคล้องกับปวิอาญา การถอนประกันโดยศาลเองโดยที่ไม่ได้มีคำร้องจากฝ่ายใดจึงเป็นเรื่องที่จะต้องทบทวน นอกจากนี้ครับพรรคเพื่อไทยจะเสนอเลื่อนญัตติด่วนเรื่องการใช้กฎหมายที่ล้นเกินอันกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่ค้างอยู่ในสภาขึ้นมาพิจารณาในสัปดาห์นี้นะครับ ข้อที่สามครับ ข้อเสนอเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนั้น พรรคเพื่อไทยเห็นว่ากรณีมาตราหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ย เป็นความผิดที่เรียกว่าการยุยงปลุกปั่น เป็นกฎหมาย ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากที่สุดจนถูกเรียกว่ากฎหมายครอบจักรวาล มีองค์ประกอบหรือการตีความได้อย่างกว้างขวางการแก้ไขจึงน่าจะกระทำได้ ส่วนกรณีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทางพรรคเพื่อไทยเห็นว่ามาตรานี้บัญญัติขึ้นเพื่อเป็นการคุ้มครองประมุขของรัฐควบคู่ไปกับประวัติศาสตร์ของประเทศที่ยอมรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การแก้ไขใดๆมีความเห็นหลากหลายในสังคม และมีความแตกต่างกันในทางความคิดแบบสุดขั้วอาจจะเรียกได้ว่าถึงขั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อกันจนยากที่จะหาบทสรุปที่เป็นไปในทางสันติและความสมานฉันท์ของคนในประเทศ การแก้ไขกฎหมายเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและรัฐสภาที่ควรจะเป็นองค์กรรับผิดชอบ ในชั้นนี้พรรคเพื่อไทยจึงเห็นว่าการปรึกษาหารือกันในแนวทางปฏิบัติของการบังคับใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะเป็นทางออกทางหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้ในเบื้องต้นและไม่อาจกระทำได้โดยลำพังของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเท่านั้น นอกเหนือจากนั้น เห็นว่าควรจะสนับสนุนส่งเสริม ผลักดันให้สังคมได้ร่วมกันพิจารณาประเด็นนี้อย่างกว้างขวางหากมีผลเป็นข้อสรุปที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมพรรคเพื่อไทยก็ยินดีที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดผลขึ้นมา ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เนี่ยนะครับ จิตรกร สรุปอย่างนี้ครับ สรุปว่าการเคลื่อนไหวเพื่อบุกพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้เนี่ย มีการอ่านเกมว่าเป็นการรู้กันกับมวลชน รู้กันกับกลุ่มการเมืองบางกลุ่มรู้กันกับพรรคการเมืองบางพรรค ใช่หรือไม่ บุกมาเพื่อทำให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เหมือนกับพรรคก้าวไกล ที่ให้ความสำคัญแล้วก็จริงจังกับเรื่องการต่อสู้กับเผด็จการ กับการมุ่งสร้างเสรีภาพและประชาธิปไตยดังนั้นเมื่อการเลือกตั้งมาถึงเนี่ยพวกเราต้องรู้นะครับ ว่าควรจะเลือกใคร พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยใช้ผู้เลือกในกลุ่มเดียวกัน เปล่าประโยชน์ครับที่จะมัวโจมตีลุงตู่กับลุงป้อมไม่มีประโยชน์อะไรเลยหันมาถล่มคู่แข่งขั้วเดียวกันเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ